ความเหงาเป็นอารมณ์ที่ธรรมชาติมาก แต่จะปล่อยให้มันครอบงำเราไปนานๆ มันก็จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของเราได้ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคทางจิตวิทยาที่พิสูจน์แล้วว่าช่วยเอาชนะความเหงาได้จริง ก่อนหนึ่งเลย ให้เราเข้าใจก่อนว่า ความเหงาคืออะไร ความเหงาไม่ใช่แค่การอยู่คนเดียว แต่เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อเราขาดการเชื่อมต่อที่มีความหมายกับคนอื่น แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายก็ตาม เทคนิคที่ 1 การปรับมุมมองความคิด หรือ CognitiveReframing เทคนิคแรกที่ผมอยากแนะนำคือ การปรับมุมมองความคิดหรือ CognitiveReframing ครับ เมื่อเราเหงา สมองของเรามักจะคิดในแง่ลบ เช่น ไม่มีใครสนใจฉัน หรือว่าฉันไม่มีเพื่อน แต่ความจริงแล้ว ความคิดเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นแค่ความคิดที่บิดเบือน ไม่ใช่ความจริง วิธีปฏิบัติ เมื่อความคิดลบเข้ามา ให้หยุดแล้วถามตัวเองว่า ความคิดนี้เป็นความจริงหรือเปล่า หาหลักฐานที่ขัดแย้งกับความคิดนั้น เช่นถ้าคิดว่าไม่มีใครสนใจฉัน ให้นึกถึงคนที่เคยโทรมาหาเรา หรือส่งข้อความมาถามไถ่ เปลี่ยนความคิดลบเป็นความคิดที่สมดุลมากขึ้น เช่น บางครั้งฉันเหงา แต่ฉันก็มีคนใส่ใจฉันอยู่ การฝึกเทคนิคนี้เป็นประจำจะช่วยให้เราเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น และลดความรู้สึกเหงาลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคที่ 2 การสร้างการเชื่อมต่อที่มีคุณภาพ Quality Connection ครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการเอาชนะความเหงาต้องมีเพื่อนเยอะๆ แต่ความจริงแล้ว คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ การมีคนสักคนที่เข้าใจเราจริง ๆ ดีกว่าการมีคนรู้จัก100คน แต่ไม่มีใครเข้าใจเราเลย วิธีปฏิบัติ เริ่มจากการเปิดใจกับคนที่เราไว้ใจ แชร์ความรู้สึกหรือเรื่องราวส่วนตัวบ้าง ฟังอย่างตั้งใจเมื่อคนอื่นพูด แสดงความสนใจในสิ่งที่เขาพูดจริง ๆ สร้างกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย ทำอาหาร หรือแค่เดินเล่นด้วยกัน และถ้าใช้เทคโนโลยีนะ ก็ใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติด้วย โทรคุยแทนการส่งข้อความ หรือวิดีโอคอลแทนการแชท จำไว้ว่าการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องใช้เวลา อย่าเพิ่งท้อถ้าไม่เห็นผลทันที เทคนิคที่ 3 การฝึกสติหรือ Mindfulness ครับ เมื่อเราเหงา เรามักจะหลงอยู่ในความคิดเรื่องอดีตหรืออนาคต แต่การฝึกสติจะช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และลดความรู้สึกเหงาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกสติง่ายๆครับ 1. การหายใจอย่างมีสติ นั่งในท่าที่สบาย หลับตาไป แล้วสังเกตการหายใจเข้าออกของเรา เมื่อใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ก็ค่อยๆนำความสนใจกลับมาที่ลมหายใจ 2. การสังเกตร่างกายหรือ body scan เริ่มจากปลายเท้า สังเกตความรู้สึกในแต่ละส่วนของร่างกาย ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาจนถึงศีรษะ ช่วยให้เราตระหนักรู้ในปัจจุบัน 3. การฝึกสติในชีวิตประจำวัน เช่นกินอาหารอย่างมีสติ สังเกตรสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัส เดินอย่างมีสติ รู้สึกถึงการสัมผัสเท้ากับพื้น การฝึกสติเป็นประจำจะช่วยให้เราไม่หลงอยู่ในความคิดลบ และรู้สึกสงบใจมากขึ้น เทคนิคที่ 4 การหาจุดประสงค์และความหมายในชีวิต เทคนิคสุดท้ายที่อยากแนะนำคือ การหาจุดประสงค์และความหมายในชีวิตครับ เมื่อเรามีสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ความเหงาจะลดลงไปเองเพราะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า วิธีหาจุดประสงค์ในชีวิต 1. ทำกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้อื่น อาสาสมัครในองค์กรการกุศล ช่วยเหลือเพื่อนบ้าน คนในครอบครัว แชร์ความรู้หรือทักษะที่เรามีให้คนอื่น 2. พัฒนาตัวเอง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เราสนใจ ฝึกทักษะที่อยากจะเก่ง อ่านหนังสือ ดูสารคดี 3. สร้างสรรค์บางอย่าง เช่นเขียน วาดรูป ทำเพลง ทำอาหาร ปลูกต้นไม้ สร้างโปรเจกต์ส่วนตัว เมื่อเรามีกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกมีความหมาย เราจะไม่มีเวลาไปคิดมากเรื่องความเหงา และยังได้พบปะผู้คนใหม่ๆ ในกิจกรรมเหล่านั้นด้วย ก่อนจบ ผมอยากให้ข้อแนะนำเพิ่มเติมครับ 1. อย่าเพิ่งยอมแพ้ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา ให้เวลากับตัวเองในการฝึกฝนเทคนิคเหล่านี้ 2. เริ่มจากเทคนิคที่รู้สึกง่ายที่สุด ไม่จำเป็นต้องทำทุกเทคนิคพร้อมกัน เลือกอันที่เราคิดว่าเหมาะกับเราที่สุดก่อน 3. ขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็น ถ้าความเหงารุนแรงมากจนส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน อย่าลังเลที่จะปรึกษานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ 4. จำไว้ว่าความเหงาเป็นเรื่องปกติ ทุกคนเคยเหงา สิ่งสำคัญคือเราจัดการกับมันอย่างไร ความเหงาไม่ใช่จุดอัน แต่เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้ที่จะดูแลตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ด้วยเทคนิคเหล่านี้ ผมเชื่อว่าทุกท่านสามารถเอาชนะความเหงา และสร้างชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นได้ครับ ขอบคุณที่ฟังครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า